ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดสวนแก้วกับหลวงพ่อพยอมกัลยาโณหลวงพ่อครับที่หลวงพ่อพูดถึงกลไกในการที่จะทำให้ ส่วนของคณะสงฆ์เนี่ยน่าจะเข้มแข็งขึ้น
เข้มแข็ง และเป็นประโยชน์
ครับ
เข้มแข็งและเป็นประโยชน์เนี่ยต้องเน้นตัวนี้ให้ดีแต่เข้มแข็งไปแล้วไม่มีประโยชน์ก็แค่นั้น เข้มแข็งแล้วต้องให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์
แต่เมื่อก่อนวัดเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสถานที่ศึกษาของคนเลยนะ
อามาอยากจะเรียกว่าวัดนี่คือธนาคารความสุข
ครับ
ที่ชาวบ้านเอามาฝากแล้วไม่ล้ม
ฮะ วัดเป็นทั้งที่ให้ความรู้เป็นทั้งเหมือนกับจิตแพทย์ในตัวด้วยนะ
แน่นอนเป็นโรงเรียน แน่นอน
ครับพระนี่เป็นที่ปรึกษาคู่คิด
ใช่ สมัยก่อนนี่มาเรียนหนังสือนี่เรียนในวัด
ครับ
เดี๋ยวนี้มาเรียนนอกวัดมันไปสั่งไอ้น้องทิ้งตัวดิ่งหัวเนี่ย และไอ้น้องก็เหลือเกินนะ
อืม
พอสั่งทำก็ทำ
อืม
แทนที่จะบอกให้ไอ้พี่มึงทำดิ่งหัวให้กูดูก่อน
อืม
เดี๋ยวกูดิ่งตาม ไอ้นี่พี่ไม่ต้องดิ่งน้องดิ่งเอง
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอกลับมาฝั่งนี้เนี่ยจริงๆในหมู่ประชาชนในหมู่ฆราวาสเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันในเรื่องจิตสำนึก
แน่นอนเลยเพราะการอุปถัมภ์ของชาวบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
คือไปเชียร์กันสร้างวัดเยอะๆแทนที่จะเชียร์กันสร้างพระเข้มแข็ง
อืม ครับ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็ชาวบ้านก็เองก็ไม่ค่อยบวชแล้วลูกหลานเนี่ยตั้งแต่มีไอ้
อืม
โรงงานไปต่างจังหวัดเนี่ย ชาวบ้านก็บอกว่าไงนะคนหนุ่มว่าไง
ครับ
ไปอยู่วัดเนี่ยไม่ได้ตังค์ส่งพ่อแม่
อืม
แต่ไปอยู่โรงงานเนี่ย
ครับ
ได้ตังค์ส่งพ่อแม่
อืม
แต่มันไม่คิดถึงโรงงานปิดไอ้คนไปอยู่โรงงานติดเหล้าติดยาติดคุกติดตารางก็มี
ครับ
มันน่าเจ็บปวดตอนนี้เนี่ยแล้วโรงงานเขาไปตั้งเขาก็มีเงื่อนไขด้วยนะ
ครับ
ใครจะไปบวชเนี่ยพนักงานบวชเนี่ยนะ
อืม
ต้องบวชเกิน15 วันไม่ได้เครื่องจักรเขาเดิน
อืม ใช่
เขาต้องหาคนอื่นใหม่
ครับ
พวกนี้ต้องสึกหมดบวชจิ้มดูดบวช15 วันสึก
อืม
ไอ้บวชแช่อิ่ม3 เดือน10 ปีอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ย
ไม่มีแล้ว
หายากแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วตอนนี้เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่า จะลาบวชเนี่ยพระอุปัชฌาย์จะต้องถามนาคว่า มาตาปิตุหิอนุญญาสิ
ครับ
บิดามารดาอนุญาตให้บวชแล้วหรือ
อืม
เดี๋ยวนี้คงจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วโรงงานอนุญญาสิ โรงงานก็อนุญาตให้บวชแล้วเหรอ
แต่ระบบทุนนิยมมันเข้ามาเยอะแม้กระทั่งในวัดเนี่ย
ก็แน่นอนเลย
ครับเพราะฉะนั้นไอ้พุทธพาณิชย์ปลัดขิก
มันเปลี่ยนไปหมด อะไรหมด
เครื่องเสกของรางพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้คุณรู้เรื่องยัง เมื่อก่อนนี้มีแต่พระเสกนะเดี๋ยวนี้แม่ชีเสกแล้ว
ครับ เสกได้ด้วย
โอ้ออกแล้วดังเราออกโทรทัศน์ ต่อไปพระกับชีแข่งกันเสก
แล้วจะทำยังไงท่านให้คนคือเข้าใจนะว่าความเชื่อบางคนเนี่ยก็ต้องมีความที่พึ่งบางอย่างแต่ว่า
อาตมาเองเนี่ยนะ
มันหลงงมงายครับ อืม
พยายามกระตุกเรื่องนี้ทุกรูปแบบ
ครับ
ตอนก็ทำจตุคามรามเทพกันดัง
อืม
อาตมาก็ทำจตุคามขนมคุกกี้
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ปลื้มใจที่สุดนะ
ครับ
ดูหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ยปลื้มใจ ผลงานเรา ที่ออกมาต่อต้านได้ผล
อืม อืม
คือตอนแรกเนี่ย เหรียญเนี่ยจะเป็นรูปพระพุทธเจ้า
ครับ
ต่อมาเนี่ย เป็นรูปอะไรรูปหลวงปู่หลวงพ่อ
อืม
ต่อมาเอาหลวงปู่หลวงพ่อเลิกเป็นรูปเทพ
อืม อืม
ต่อมาพิฆเนศ
อืม
ต่อมาก็มีเท้ามหาพรหมเท้าอะไรก็แล้วแต่
อืม
หนักๆก็เลยเถิดไป
อืม
เอารูปชูชก มาทำ รุ่นชูชกฮะ
ฮะ
เราก็ถามว่าชูชกมีความดีอะไร
อืม
เขาบอกว่าขอทานเก่ง
อืม
เสน่ห์ ได้เมียสาว โอ้โหสุด
แสดงว่ามันเป็นวัตถุนิยมหมด
หมด แล้วความหมายมันก็ผิด
แล้วทำยังไงการศึกษาคนจะเป็นยังไงจะทำยังไงท่านคิดว่าท่านจะสร้างนักเทศน์ที่มีคุณภาพอย่างท่านพอตอนนี้
แม้เรา มันไม่ใช่โชคร้ายทั้งหมด
ครับ
เรามีหลวงพ่อปัญญา
อืม
เรามีเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีววัชระเมธี
ครับ
เรามีมหาสมปองมีอะไรต่ออะไรที่ผุดตามมาเนี่ย
ครับ
น่าจะพอประทังอยู่บ้าง
ก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมา
รุ่นใหม่แต่พวกนี้ไม่งมงาย
ครับ ครับ แต่พอข้ามมาฝ่ายฆราวาสเนี่ยท่านมีข้อแนะนำอย่างรัฐบาลกระทรวงควรจะต้องทำอะไรบ้างที่จะสนับสนุนให้พุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทางที่ถูก
อามาเสียดาย ที่แล้วแล้วมา พูดได้บ้าง
พูดได้ครับ
คุณก็เป็นรัฐบาลมาแล้ว อามารู้ว่า สมมติคุณเป็นหัวหน้าทีมพรรคเนี่ย
ครับ
คุณเลือกได้ไหมว่าคนนี้เหมาะสมกับกระทรวงนี้คนนี้เหมาะสมกับกระทรวงนี้คุณเลือกได้ป่ะ การเมืองของเราทุกวันนี้เลือกได้ป่ะ
การมาทุกวันนี้เลือกไม่ได้ครับมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
เห็นไหม สวยเลย
อืม
สมมติว่าเรามีอย่างดร.วิษณุเครืองามเนี่ย
ครับ
ถ้าให้แกคุมกระทรวงวัฒนธรรมศาสนาเนี่ย
ครับ
แกรู้เรื่อง
เข้าใจ
เข้าใจ
อืม
แต่ว่าโควต้าไม่ให้แก
อืม
ไปให้กับใครก็ไม่รู้
ครับ
ยายอะไรป้าอะไรลุงอะไรก็ไม่รู้
เออ
ป้านี่อยู่มุงนั้นอยู่สายนี้
โครงสร้างการเมืองมันเป็นอย่างนั้นครับ
เห็นไหมผลที่สุดเราก็ได้ป้าที่
เอาเดี๋ยวการเมืองเราผมต้องถามหลวงพ่อแน่แต่งานนะฮะงานที่ถ้าเกิดสมมติหลวงพ่อตั้งคนได้ไม่ต้องพูดชื่อละ จะให้คนคนนี้ต้องไปทำอะไรบ้างที่มันทำให้เกิด
เอ้า
การเปลี่ยนค่านิยม
แน่นอนเลยมันมีแต่ละคนที่เรามองเห็นเลย
อืม
คนนี้เหมาะมหาดไทยคนนี้เหมาะกระทรวงศึกษา
ครับ
คนนี้เหมาะแรงงานคนนี้เหมาะวัฒนธรรม
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อมองว่าจริงๆระบบเนี่ยมันมีอยู่แต่คนที่ไปทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องต่างหาก
ไม่ใช่ใช่ คนมันอยากทำแต่ระบบมันฝัง ไม่ใช่ระบบฝังอะมุ้งมันฝัง
มุ้งมันขวางแต่ระบบราชการเนี่ยรองรับไหวไหม
โควต้ามันฝัง
เอาแต่อย่างระบบราชการที่มีอยู่เนี่ยมันพอจะช่วยท่านได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ระบบราชการมันเปลี่ยนไปตามรัฐบาลเปลี่ยน
อืม
อาตมาเนี่ยเคยทำสมัยคุณทักษิณมาเปิดเรื่องจะเอาเด็กมาที่เนี่ย
ครับ
พอทักษิณไปก็ ไปตาม
ก็ไปตามซึ่งก็ไม่ใช่
คนใหม่มาก็ไม่สืบต่อแล้ว
ก็ทำอันใหม่ซึ่งอาจจะดีอีกแบบหนึ่งแต่หมดก็ไป
ทำใหม่ ไม่ดีก็ไม่ดีก็ได้
หมดก็ไป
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 ไอ้อย่างเงี้ยคือจุดบอดมันไม่มีอะไรต่อเนื่องยาวนาน
ครับ
เจ้าภาพถูกเปลี่ยนตัวกลางคันอยู่เรื่อย
ครับ
เหมือนเปลี่ยนศึก เปลี่ยนคุณทำคุณพลกลางศึกอะ
ก็ช็อกกันเป็นแถว
ก็ช็อก
แต่ตอนนี้เนี่ยมันปัญหามันหนักขึ้นหลวงพ่อเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจมันกำลังมา
แน่นอน
ครับแล้วถ้าเกิดผู้บริหารยังมีปัญหาอยู่ เราจะช่วยกันรองรับปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังจะมาอย่างไงครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะ โอกาสในการแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจจออยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่เราดันขัดขากันเอง
ครับ
เดินจะไปหาโอกาสตรงนั้นน่ะ
อืม
เราขัดขากันเอง
ครับ
แล้วตอนนี้น่าสงสาร ทุกฝ่ายเลย
อืม
ฝ่ายขัดขารัฐบาลหรือฝ่ายรัฐบาลไปขัดใครก็แล้วแต่เถอะ
อืม
สวยทั้งนั้นเลย
<laughs>
การรบกันเนี่ยนะจะเอาชนะเนี่ยนะ ถ้าเปิดศึกหลายด้านรบไม่ชนะ
ครับ
เนี่ยศึกเศรษฐกิจเข้ามา
ปีหน้าเขาบอกคนตกงานล้านคน
ก็แน่นอนก็ขอฝากบอกรายการนี้ด้วย
ครับ
ถ้าตกงานแล้วไม่มีทางไปไหนนะ
อืม
แต่ขอคนที่อัตราต่ำอีโก้น้อย
ครับ
ไม่เลือกงาน
ครับ
เอาหลังพิงวัดไปก่อน
ครับ
เพราะยังไงไงก็ตอนนี้อาตมาหมดหนี้ค่าที่ดิน
ครับ
แล้วก็จะไม่อยากซื้อต่อแล้ว
อืม
เพราะมันโกงราคากันไม่รู้ดูสถานการณ์เลย
อืม
อาตมาก็เก็บเงินไว้ก้อน
เขาบอกหลวงพ่อรวยเขา
50 ล้าน
กระปั่นราคาต้องรับ
ใช่ ตอนนี้อาตมาไม่ซื้อที่ดินแล้ว
ครับ
เตรียมเงิน50 ล้าน
อืม
ไว้รอรับคนมาทำงาน
อืม
เราตอนนี้เรามองทางไว้บังเอิญนะไม่ได้อวดว่าสมองดีนะแต่มันจังหวะ
ครับ
เก่งถูกอะไรถูกนี่มันก็ช่วยได้เยอะนะ
เก่งถูกมาช่วยไปเรื่อย ครับ
เราเก่งว่า
แต่ท่านเห็นมาเยอะด้วย
อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมอะไรอะไรเนี่ยมันก็ไม่ยืนหยัดเท่าเกษตรกรรม
ครับ
อาตมาก็ซื้อที่ดิน1,000 กว่าไร่
อืม
ปลูกกล้วยปลูกผลไม้ปลูกโอ้ปลูกทุกอย่าง
ครับ
พืชผสมผสาน
ครับ
แล้วตอนนี้จังหวะดี
อืม
เรามีปุ๋ยของเราเอง
อืม
ทำของเราเองแล้วก็มีคนบริษัทที่เขาผลิตปุ๋ยใหม่ๆเนี่ยคุณหมอนั้นคุณหมอนี้เป็นหมอนะแต่อยากทำเกษตร
อืม ครับ
ก็คิดสูตร
อืม
ปุ๋ยนั้นสูตรปุ๋ยนี้
อืม
แก้กรดด่างดินฟื้นฟูดินร่วนดินซุยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เวลาเขาคิดได้ปั๊บเขาจะมาหาอาตมา
อืม
เป็นแปลงทดลอง
อืม
ที่นี่เหมือนหนูทดลองยา
ครับ
ขณะที่ทดลองเนี่ยต้นทุนเราก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
ทางงามเราก็เก็บผลได้
อืม
ถ้าเจ๊งก็พอดีเสมอตัว
ครับ
มันไม่งามอ่ะสมมติว่ามันไม่งามเราก็ไม่เสียเขามาเป็นแปลงทดลองเขาฉีดให้ดูใส่ปุ๋ยเราดู
อืม แสดงว่าเมืองไทยก็ยังมีศักยภาพสูงที่จะทำอะไรได้อีกเยอะ
โอ้ สุดยอด
ครับ
แต่มันเหลืออย่างเดียว
อืม
ก็
เหลือคนบริหาร
เปิดศึกรอบด้าน ตอนนี้ก็น่าสงสารพันธมิตรเขานะ
ครับ
ทีแรกเขาหวังชนะรัฐบาลแน่ๆ
ครับ
ถ้าเขาเปิดศึกถล่มรัฐบาลอย่างเดียวเขาชนะนะ
อืม
ข้อมูลเขาแน่น
อืม อ้าว
แต่ตอนนี้เขาสวย
ครับ
เขาเปิดศึกรอบด้านเลย
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันท่านเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันช่วงที่3นะครับเข้าเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็จะขอถามท่านพระพยอมว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไรครับ